เอสวัสดีครับแม่บัว
อ่าใช่เราบอกใช่เราบอกสวัสดีค่ะ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินถ่ายแล้วจ้า มื้อนี้เฮ็ดหยังกินแม่บัว
วันนี้ ลูกอยู่บ้านน้ำกันสองคนนี่ซื้อกุ้งมาหลายมือเลยพี่น้องเบิ่งสังสังเกตกุ้งแม่บัว
อืม
<laughs> มันสิเป็นกุ้งแบบ
อืม
กุ้งพันปีในตู้เย็นเราเก็บของในตู้เย็นออกมา
อืม แม่บัวเฮ็ดหยังกินเกาะ
กุ้งอบวุ้นเส้นแต่แม่บัวแบบสิมาพาเฮ็ดแบบบ่ต้องบ่ต้องใส่หม้ออบ
อืม
บ่ต้องใส่หม้ออบ เดี๋ยวแม่บัวสิพาพาเบิ่งพาเฮ็ดพี่น้อง
อืม
กุ้งอบวุ้นเส้นที่เราไม่ต้องใช้กระทะไอ้ไม่ต้องใช้ หม้ออบ ไม่ต้องใช้ หม้ออบวุ้นเส้นคือข้าเจ้าเพราะว่าเฮาบ่มีเฮาก็ adapt adapt เขาพาวาได้
อืม
adapt นี่พอใส่มาเบิ่งบน
ใส่น้ำมันพืชบ่
จ้าใส่น้ำมันพืชนิดหน่อยค่ะ น้ำมันพืชนิดหน่อย วันนี้เขาสิมาพาเฮ็ดสำหรับผู้ใดที่อยู่บ้านแล้วมีของ ของอยู่ในบ้านเขาเนาะก็อยากเฮ็ดอยากทำกินสู่ลูกสู่เต้า ขั้นแรก นี่เขาสิมา บุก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 
เอาอย่างลงแม่บัว
กระเทียม อ่าแล้วก็หอมบุบกระเทียมบุบ กระเทียมบุบหอมบุบอืม
อ่าอ่า
เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง เอาแม่บัวคือสิบ่มีขิงบัดเนี่ย แม่บัวจะใช้ขิง ขิงขิงกันในตู้เย็นกันมันก็แบบ เอาปันไดพี่น้อง ขิงขิงพันปี ขิงพันปีได้ อันนี้เขาสิขาดบ่ได้ก็คือ เอา อืมเหลืออยู่เว้ย พี่น้องนางเอก นางเอก เขาสิใจจ้ะ อืม แล้วแต่ในครัวเขามีอย่างเขาก็หามาใส่ เรับ เรับ โอ้ยอย่าให้ได้กินเนาะ
มีหยังเกาะที่แรกมีหยังเกาะมันหลายอย่างแล้ว
รากผักชี
อืม
กระเทียมบุบหอมบุบแล้วก็ตามด้วยเม็ดพริกไทยอ่อน
อืม อืม อืม
ที่เราใส่ลงไป เห็นไหมล่ะ อันนี้คือสูตรแม่บัวบ่ได้ตายตัวผู้ใดกับผู้ใดเลยพี่น้อง
อืม อืม
อ่านี่หอมเลยบ่ อ่าเขาก็เอา กุ้งเขาแบบ เนี่ยเขาอุดมไปด้วยกุ้งเนาะพี่น้องอบว่า อ่า ให้กินยกกล้องถึงก็น้อยพอเออไม่จะถืออันนี้แม่โพด หอมมากเลยจ้า มันตัวใหญ่เด้ เอาน้ำซุปลงไปนิดนึง โอ้ เขาใส่มากุ้งแม่นบอ
อ่า
เขาใส่ชอบกุ้ง แต่ว่ามันสิมีแบบลูกสาวบัดเนี่ย ลูกสาวเพิ่นมักอันนี้พี่น้องพ่อเอาให้เพิ่นเบิ่งแน่
สามมักหมู
สาวมักหมูสามชั้น
สามชั้น สามมักหมูสามชั้น ผู้นึกพ่อมักกุ้ง
อืม
ลูกสาวมักหมู
อืม
อ่า วุ้นเส้นหน่อยบ่
วุ้นเส้นมี ประมาณนี้
อืม
วุ้นเส้นห้องกับเมิดได้พี่น้องนี่วุ้นเส้นแม่บัว แล้วว่าแม่บัวสิปรุง ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย
อืม
ก็ เนี่ยเบิ่งพี่ซอสมหัศจรรย์ของแม่บัวนะคะหนึ่งสองสามจึ๊บเข้าไป น้อง ใส่น้ำซุปนิดหน่อย ชึบ อืม นี่แม่บัวก็สิเลี้ยงนี่ได้บัดนี้ เลี้ยงหมู เขาบ่จำเป็นต้องเขาบ่มีเขาบ่มีเตาอบเนาะพี่น้องเขาก็เฮ็ดจังซี่ อบ หมูสามชั้น สไลด์บางๆนะคะ สามชั้นสไลด์บางๆ อืม พอพ่อก็ลูกชายมักหมู เอ้ยมักกุ้งลูกสาวมักหมู เอากับสิมาคลุกเคล้าวุ้นเส้นนะพี่น้องโอ้ยเบิ่งแน่ล่ะพี่น้อง แม่บัวลืมเบิ่งว่ามีวุ้นเส้นซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ล่ะกินเน้นกุ้งเอาเนาะพ่อเนาะ นี
ที่จริ่ง
ซอสปรึบอืม เดี๋ยว พี่น้องเขาสิ ปิดหม้อไว้ แป๊บหนึ่ง ปิดหม้อไว้แป๊บหนึ่งอย่าเพิ่งปิดเด้อแม่บัวสิพาเฮ็ดอันนึงได้บัดนี้ ระหว่างที่เรารอหม้อเดือดอยู่นะคะ อืม เราก็ มาตำน้ำจิ้มมามาเบิ่งน้ำจิ้มแม่บัวมีหยังแน่ กระเทียมรากผักชี พริกขี้หนูสวนพ่อมักเผ็ดบ่
พอประมาณ
โอเค สองหยุบเนาะพี่น้องเนาะสองหยุบสองหยุบอืม
กระเทียม พริกขี้หนูสวนรากผักชีอ้าว
อ่า มา โอ้ยอย่าเด่นใส่ตาด้วยพี่น้องเลย
พี่น้อง
เอาใส่กันกระเด็นก่อนพ่อ กันกระเด็นก่อน
อืมกันกระเด็น
เฮาตำใหม่ๆเนี่ยมันจะหอม เฮามากินกับแบบคล้ายๆเฮ็ดเป็นซีฟู้ดล่ะพี่น้องแต่เฮาบ่ปั่นเฮาตำเอา ก็ประมาณกึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เพราะว่าเราก็มีมะนาวที่หอม และอยู่บ้านเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก เฮาบ่ต้องรอว่าเออบ่มีบ่มีหม้ออบเว้ยอบบ่ได้ว่าซั่น ใส่กระทะนี่ล่ะกระทะมหัศจรรย์ทำได้ทุกอย่าง ประมาณนี้นะคะตำหยาบๆ
น้ำปลา
อืม ใส่น้ำปลาลงไปจ้า เพราะผงนัวเราใส่ลงไปแล้วเราใส่ น้ำตาลลงไปอีกนิดนึง อืม
พอหรอบอย พอหลันบ่
จ้า พอใส่เปิดเบื้องหม้อเฮากันนะเป็นไงเปิดเบื้องหม้อเฮากันนะอู้ อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายนะคะทีนี้เราก็จะมา
อืมพี่น้อง
ปรึบเห็นบอพี่น้องน่ากินบอ
อันนี้หน่อยว่าจะลูกไปเอาจังหน่อย
โอ้ เดี๋ยวเราก็ อันนี้คือ อันนี้ ของชอบของครอบครัว อ่าปิดต่อไปอีกสักประมาณสองสามนาทีก็ เรียบร้อยนะคะมาดูน้ำจิ้มแม่บัว น้ำจิ้มเขาก็แล้วแล้วเห็นบ่ บ่โดนพี่น้องเขาอยากกินของอย่างอยู่ในตู้เย็นเขาบ่จำเป็นต้องเป็นกุ้งอย่างเดียวก็ได้เขาสิเอาหมูเอาไก่มาอบนี่เขาก็ดัดแปลงได้ แล้วเราก็มี มะนาวจากบุญยันฟาร์ม นี่พี่น้อง มะนาวมะนาวมะนาวอ่ะลูกค้าเห็ดสิ เนี้ย โอเค
พอเราไปบัตรที่นี่
อ่ะเดี๋ยวเรา เรียบร้อยแล้วเราจะมาซิมจักหน่อยพี่น้อง อ่าเบิ่งกันนะพี่น้องมันไกลละไปความจริงนี่โอ้โห
อือหื อควันไหม เอาชิมเบิงชิมเบิงพอดีไป
โอ้โหอย่าเรียกว่ากุ้งอบวุ้นเส้นเลยพี่น้องเรื่องว่า กุ้งอบ เดี๋ยวแม่บัวซิมกัน
เป็นไง
ตกใจรถยนต์กัน โอ้พ่อไปอาบน้ำเลยพ่อเร็วๆไปล้างหน้าล้างตา
อ่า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 แค่นี้เนาะ
กินข้าวได้เลยจ้า
กินข้าวครับพี่น้อง
มีอะไรมั่ง
กุ้งอบวุ้นเส้น แหนมทอด เขาวงด้วยตัวนี้โอ้ยแหนมย่าง คอหมูย่างส้มตำ จิ้มซีฟู้ดได้แล้วเขาใส่กุ้งอบวุ้นเส้นก่อน
ชิมให้แม่เบิ่งแน่ชิมให้เบิ่งแน่ว่าแซ่บบ่
กุ้งตัวบักเอฟ กุ้งตัวบักเอฟเลย
หืม เป็นไงพ่อ
ครับ พ่อว่ากระดาษจะช่วยพ่อหน่อยเนาะ
นั่นน่ะแม่เอามาแล้วน่ะอยู่
ครับ กุ้งหวานๆเดียนตัวใหญ่ ครับ จิ้มที่โพจังหน่อย ที่แบบหมูคนว่าแซ่บ
อืมนั่นแหละหมูลูกสาวมาก
ครับครับ
วันนี้เรามากินข้าวไหนกินข้าวนอกบ้าน
ข้าวนอกบ้าน
บรรยากาศกินข้าวนอกบ้าน ไม่ต้องไปไกลแล้วภัตตาคารชัยเดอะบัว
ข้าวนอกบ้าน ไปพูดนิดหน่อย
มาลูกมาเดี๋ยวแม่ถือให้ ปิดเลย ปิดหรือยังอ่ะคุณพ่อ
ของเป็นเรื่อง
บอกพี่บอกน้องคนตัวกินแล้วก็ได้ คันผู้ใดอยากลองเฮ็ดก็ลองเข้ามาเบิ่งแล้วก็เฮ็ดตามเด้อค่ะคันเฮ็ดบ่ได้ก็โทรหาแม่บัวได้เด้อ ปิดคลิปหน่อยคุณพ่อ
ครับ ครับกล่องอ่ะ
อ่ะคุณพ่อขยับ
ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องชัยเดอะบัวพ่อบ้านๆครับพี่น้อง มาครับสวัสดีครับ